สวัสดีนะครับผม ก็ <coughs> เดี๋ยววันนี้มาลื้อรถหน่อยนะครับมาเป็นนก นะครับ อันนี้ผมผมผมไม่ได้รับซ่อมนะ เพราะว่าไอ้นี้คือผมไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าเยอะนะครับ อันนี้เป็นนกที่ผมซื้อพี่สันมานะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาลื้อเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ก็ดูซิว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ คือถ้าผมซ่อมแล้วเนี่ย จากที่ผมบอกไว้ คลิปก่อน ถ้าไปตามสภาพเนี่ยผมขายอยู่หมื่นสามนะครับ พร้อมล้อพร้อมใบบางโคนอะไรครบเลยนะครับ แต่ขานี่ไม่ให้นะครับ ขาค้ำนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาโละลูกปืนใหม่หมดนะครับ ก็ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับ มันต้องไปสูงกว่านี้แน่นอนนะครับ เปลี่ยนทุกตับนะครับ อ่า พวกเฟืองพวกอะไรก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ายังเนี่ยกำลังรื้ออยู่นะครับ น้ำมันนี่แดงแจ๋เลย เหม็นบูดเลยนะครับน้ำมันเนี่ย จอดนี่ก็จอดตากฝนไว้หลายวันนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม แต่คือว่าอย่างที่บอกนะครับผมผมไม่ได้รับซ่อมนะครับโครงโครงตานกนะเพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับ อ่า ก็เดี๋ยว ส่วนมากจะรับซ่อมแต่เครื่องอย่างเดียวนะครับ อ่า ก็ประมาณนั้น เดี๋ยว จะเข้าใจผิดว่าผมรับซ่อมนี้ด้วยเดี๋ยวก็จะเข้ามากันใหญ่แล้วผมไม่มีเวลาทำนะครับ อันนี้คือผมทำแค่เฉพาะของตัวเองนะครับ อ่า ก่อนนี้คือจะซ่อมไปเลย ถ้าขายไม่ได้นะครับ ผมก็จะไว้ใช้เองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมสั่งเครื่องร้อยหกสิบมาอีกตัวนึงแล้วนะครับ หาโครงไม่ได้นะครับทีนี้ อันนี้มีแท่นให้นะ อันนี้เนี่ยแท่นวิสันนี่แหละเนี่ยนะครับสองอันเนี่ยนะครับ ผมเอามาเทิร์นเครื่องผมไว้ตั้งสองสามปีแล้วนะครับ อันนี้ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวกำลังรื้อนะครับ เดี๋ยวโดยช่างต่อนะครับ ถ้าดีดก็ตามไปแก้เขาด้วย อ่า
ได้เบาเลยเนี่ย
เดี๋ยวแท่นตรงไหนที่มันฉีกมันหักก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆอ่า เชื่อมดามนะครับ ดีไม่ดีอาจจะตัดเหล็กแผ่นแปะบนนะครับ มีมือมีมีมือสไลด์อยู่แล้วมิลลิงอ่ะอ่าช่างต่อ
ยกเลยเปล่า
อ่ะลองลองอะไรก็อยากล้อที่ข้างนู้นน่ะ ซ้ายบ่าไปหน้าถอยหลังเลย ดูโอ้โหดูดูดู
ครับพี่
ดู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 ความหลวมนะครับ
พี่
ฮะ
ตัดทำแทนใหม่ก็จัดทรงเลย
เออจัดทรงเดี๋ยวยกคางไว้ข้างบนนี่ นะครับ แล้วก็เอาเครื่องไว้ตรงตรงตรงเบาะเห็นหลังนะครับ มันจะไม่ดักหน้า
ใช่
เออ ดีไหมทางตอง เอาเครื่องเอาไว้หลังรถน่ะ แล้วก็หันหันหน้าเครื่องไปงู้นเอาได้พานเกาะตรงนี้ เออกระถาเนี่ยนะ
แล้วคนนั่งขับตรงนี้
เออ
ทำบ่อย
เอ๊ะหรือจะทำเป็นรถไถนั่งขับดีวะเนี่ยเนาะ กระถาดีเนี่ย <coughs> เสร็จแล้วทางต่อ
ช่างต่อมือยังไม่เปื้อนเลย
ลูกปืนรุ่นนี้มันเป็นอ่าตัวรุ่นแรกนะครับนกตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งสี่หนึ่งพัดบวก นะครับ ก็ตัวใหม่จะเป็นนกแม็กเนาะอ่าแต่วินหลังนี่พี่สันเขาเปลี่ยนมาแล้วแต่ผมไม่รู้กี่นิ้วนะเพราะวินเดิมมันจะสามร่องนะครับ อ่าเดี๋ยวดูที่เราลองวัดดูจะเก้าหรอเว้ย
แปดหรือเก้า
เออเนี่ยทรงอ่ะ
น่าแปด
โอ้ถ้าเก้าต้องเปลี่ยนออกเลยเนี่ยใส่ร้อยหกสิบต้องใส่ใส่เจ็ด ต้องแปลงเลยเหลือบานแน่นอน
เฮ้ มีมีวินหนึ่งนะ
ฮะเออเฮ้ยใส่ร่องริมเลยก็ได้เนี่ยแหมแล้วต้องต้องทั้งสองร่อง
เรื่องเดียวพอเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราใช้เองเดี๋ยวเราล้อเรานู่นล้อเรานู่นนะครับล้อเบานะครับอันนี้ไม่ไหวอะ
อันนี้อันนี้ขายใช่ไหม
อันนี้ขาย
ฮะ
ล้อใบหก
เจ็ดพัน
เออของนกนะครับ ผมผมจะขายแบบคล้ายๆผ้าเก่านะครับยิ่งเก่ายิ่งแพงนะครับ คือมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ
ถอดไงเนี่ย
เฮ้ยถอดล้อให้หมดเลย เอาอะไร turn ได้ได้ไหม turn turn อกกลางอะ เฮ้ยอุดไอ้ผมอุดอุดรูไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำมันย้อยเราเรากระมังออก อ่ะโอเค อ่ะนะครับตอนนี้ผมก็กึงเผาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่โอ้ยกำลังร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกปืน อ่ะลูกปืนเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วผมจะใช้เป็นฝายางทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่แกะฝาออกนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จุดเฟืองอะไรก็ประกอบหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็ซับฟงซับเฟืองอะไรให้แล้วนะครับ ก็ลื่นใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาบังโคลนพวกอะไรมาใส่นะครับ เนี่ยนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ก็เหลือเติมน้ำมันเกียร์นะครับ อ่าพวกซีลพวกอะไรผมก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ นี่ อ่ะโอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจเอ่อสนใจนะครับอยากจะได้นะครับ ก็ทักเข้ามานะครับก็ตัวนี้เดี๋ยว ก็อย่างที่บอกนะครับ ขายได้ก็จะขายนะครับแต่ถ้าขายไม่ได้ก็จะไม่ใช่เอง เพราะว่าเครื่องผมมาแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ร้อยหกสิบนะครับ ก็เดี๋ยวยังหาเครื่องโครงเทิร์นไม่ได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะทำเดิมๆนะครับก็คือว่ามีชุดไล่ข้างแค่นี้พอนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกับตัวนู้นให้ฟังให้ให้ให้ดูว่าผม ความแตกต่างระหว่างอัพ ระหว่างเครื่องทำกับเครื่องเดิมนะครับให้ดูรอบกำลังนะครับอ่ารอบไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับเพราะว่าพวกนี้รถมันรอบมาเยอะอยู่แล้วนะครับเครื่องมันใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่วินเดิมโม่เดิมนี่นะครับ อ่าก็วินก็ใส่หน้าหกเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ตัวนี้ ก็เดี๋ยว บอกได้เลยน่าจะมีสองขึ้นนะครับอ่าบอกได้เลยนะครับพอเปลี่ยนให้ขนาดนี้แล้วก็คือคุณเอาไปใช้งานแล้ว โดยที่ไม่ต้องซ่อมอะไรเลยจบๆเลยนะครับเดี๋ยวแท่นเนี่ยผมจะเอาเหล็กมามาปูใหม่นะครับปูใหม่และสไลด์ร่องเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ความแข็งแรงมันจะเยอะกว่าเดิมนะครับนี่ อ่ะรู้เรื่องนะครับ ก็โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ตัวหนึ่ง ไอ้ตอนแรกผมนึกว่าวินเก้านะครับไปถามมิสันแล้วเขาบอกเป็นวินหน้าแปดแต่วันมีมาล็อตเดียวนะครับที่เป็นสองร่องแบบนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับลูกปืนทุกตับนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้เครื่องได้โครง อยากจะได้แบบไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ